ทักทายยามเช้านะครับ วันนี้ก็มาแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าวันอมาวสีหรือวันจันทร์ดับนะครับ วันศุกร์เนี่ย มันไม่เหมือน หลายๆเดือนที่ผ่านมานะ ทุกเดือนมี1วันนะครับ แต่วงรอบของวันอมาวสีวันไหว้พระจันทร์นะครับเรียกว่าวันขอเงินพระจันทร์นะครับไม่ใช่ว่าพระจันทร์วันขอเงินพระจันทร์นะฮะ หรือวันจันทร์ดับนะครับ รอบนี้มันเล่นกับใจเรานะเพื่อนๆครับ ในวงรอบวันศุกร์นี่นะครับ มีอะไรที่เล่นกับหัวใจ จิตใจ ความรู้สึก ความเซนซิทีฟโอ้โห รุนแรงมากนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าว่า เราจะเจอเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าสิ่งที่เจอนะครับในวันนั้นนะครับ มันจะ copy นะครับ ด้านดี ถ้าวันนั้นเราเจอเรื่องดีๆมันจะ copy สิ่งดีๆไปอีก1เดือน แต่ถ้า เรารับมือไม่ได้นะฮะ เรา เจอเรื่องหนักๆแล้วเรายุบไปนะฮะมันก็จะ เจอเรื่องวุ่นๆหนักๆนะครับไปอีก1เดือนนะครับ เป็นระยะระยะ บางทีป่วยไม่สบายนะครับ ถ้าวันศุกร์นี้ป่วยไม่สบาย จากนี้เป็น1เดือนมันก็จะมีเรื่องของการป่วยไข้ไม่สบาย แต่อาจจะเป็นส่วนอื่นจุดอื่นของร่างกาย สมมติว่าเป็นหวัดนะฮะในวันศุกร์นี้ มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นหวัดตลอด แต่ว่าจะ ปวดหัวนะครับ ในช่วงสัปดาห์ถัดไปเป็นไข้สัปดาห์ต่อไปโควิดอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีเรื่องเล่นเรื่องร่างกายนะครับ แต่วงรอบของอมาวสี หรือวัน จันทร์ดับรอบนี้นะครับมาเล่นเรื่องใจ มันจะมีเรื่อง กระทบจิตใจนะครับ ในช่วง วันนี้เป็นพิเศษนะ บางทีบางคนนะฮะ เรื่องงานเรื่องเงินอะไรพอรับมือได้นะฮะแต่ถ้ามาเรื่องอะไรที่เป็นเซนซิทีฟ กับตัวเราเองนะครับ มันก็จะมีเรื่องแบบนั้นเข้ามา สมมติว่าเรา ไม่ชอบนะครับ ให้ใครมาดูถูกไม่เผื่อวันนั้นก็จะมีคนดูถูก ไม่ชอบทะเลาะกับแฟน วันนั้นอยู่ๆแฟนก็หาเรื่องหรือมีเหตุให้แบบเข้าใจผิดหรือมีเหตุให้ทะเลาะกับแฟนนะครับ เห็นไหม มันจะหาจุดอ่อนของเราจนเจอนะฮะแล้วมันจะเล่นเรานะครับในวันศุกร์นี้นะฮะ ถ้าเราเป็นคนแบบขี้วีนหัวร้อนปากไวนะฮะ มันก็จะมีเหตุให้ คนมาพูดให้เราอารมณ์เสียแล้วก็จะวีนแตกหัวร้อนแล้วก็ ปากไวนะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเพื่อนๆในวันศุกร์เนี่ยพยายาม สงบจิตสงบใจสงบอารมณ์หนักแน่นมั่นคง อย่าหัวร้อนแล้วก็ พยายามหาวิธี ที่อยู่กับตัวเองหรืออยู่กับอะไรก็ตามที่ทำให้มีความสุข หรือมีกิจกรรมทำอะไรที่มีความสุขเป็นพิเศษนะครับมันก็จะ พอช่วยได้นะฮะ นี่ ทีนี้มาฟังไปเรื่องๆไปนะครับ เรื่องแรกครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า มันเป็นวันศุกร์นะฮะมันเป็น วันเรื่องความรักนะฮะ ฉะนั้นมันจะมีบททดสอบ จิตใจนะฮะในเรื่องต่างๆและแถมเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าช่วงนี้มุมดาว มันมีเหตุให้เกิดเรื่องของ ความรักที่ รู้สึกเซนซิทีฟ รู้สึกอินกับความรักเป็นพิเศษนี่มันจะมีเรื่องราวแบบนี้บ่อยนะครับมันไม่ใช่แค่ วันศุกร์วันเดียวนะแต่ว่ามันจะมีเหตุ ช่วง 3-4 วันนี้นะครับ ในเรื่องของ การ in love หรือว่าการที่รู้สึกผูกพันกับใครสักคนหนึ่งเป็นพิเศษ หรือรู้สึกดีใครสักคนพิเศษนะครับ อยู่ๆก็คิดถึงใครสักคนหนึ่งขึ้นมา โดยที่ไม่รู้ตัวอยู่ๆก็นึกหน้าใครลอยขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว อยู่ๆมันเหมือนกับไปกระตุ้นต่อม ความทรงจำให้ย้อนกลับมานะครับ ฉะนั้นผมเลยมองว่า ในช่วง ว่าไปนะครับ 2-3 วันนี้นะฮะ เพราะว่าบางที เหตุปัจจัยของดาวดำดวงใหญ่ มันอาจจะไม่แบบเป๊ะๆนะครับวันศุกร์วันเดียว แสงของมันเข้ามารัศมีของมันเข้ามาอิทธิพลของดาวที่เป็นเคลื่อนเข้ามานะครับบางทีไปอิงก่อนหน้านั้นวันหนึ่งหรือว่าหลังนั้นวันหนึ่งผมก็เลยมองว่า ช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ บางคนก็จะมีสังเกตไหมบางทีเราทายดวง เรื่องต้องเกิดวันพรุ่งนี้แต่กลายเป็นเกิดวันนี้แหละ ก็มีบ่อยนะ หรือบอกว่าทายว่าต้องเกิดวันนี้ อยู่วันนี้ไม่เกิดไปเกิดพรุ่งนี้นะฮะบอกแล้วครับว่ามันมี ค่า error นะครับหรือว่าความคลาดเคลื่อนมีบ้างแต่ว่าอย่างน้อย มันก็อยู่ในโซน 2-3 วันนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของ การนึกถึงอดีตนะครับนึกถึงอดีตหรือบางคนอดีตนึกถึง มีคนสมมติเราอยู่ก็รู้สึกนึกถึงเพื่อนเก่า หรือมีเพื่อนเก่าติดต่อมา นึกถึงแฟนเก่าแต่จะไม่ได้แบบมีความผูกพันเรื่อง ในเชิงเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าบางทีมีห่วง บางทีมีความกังวล หรือบางทีมีเรื่องอะไรที่ คาใจอะไรเงี้ยฮะ แล้วไม่ใช่แค่เรานะฮะ คนเก่าๆหรือคนรู้จักเก่าๆของเราบางทีเขาก็นึกถึงเรานะ มันก็จะอาจจะมี 2-3 วันนี้นะฮะพฤหัสศุกร์เสาร์ ที่เขาติดต่อมาที่เขาทักมาเห็นไหม มันเป็นเรื่องเก่าๆความผูกพันกับใครเก่าๆ มันจะสะท้อนย้อนกลับมานะ ช่วงวันศุกร์นี้นะฮะดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์ เขาโคจรร่วมกัน อยู่ในราศีกรกฎกรกฎคือพันธุครอบครัวนะ ดาวอาทิตย์โคจรมหาจักรดาวจันทร์เป็นเกษตราธิบดี ดาวทั้งสองดวงมีพลังทั้งคู่เลยนะครับมันจะไปขับดันพลังเรื่องของอารมณ์นะฮะดาวคู่นี้โคจรอยู่เรือนดาวจันทร์นะครับมันคือความเซนซิทีฟฉะนั้นจะเรียกภาษาดาวอะไรก็ตามจริงๆมันต้องดูลึกกว่านี้นะแต่ก็มาสรุปให้ฟังว่า ในช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ย3วันนะครับเพื่อนๆระวัง ปัญหาเก่าๆจะกลับมา ระวัง คนเก่าๆอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะ บางทีเป็นหัวหน้าเก่า เพื่อนเก่าเพื่อนร่วมงานเก่าศัตรูเก่านะครับ อะไรเดิมๆเนี่ยมันจะซ้อนย้อนกลับมา ใครที่เคยมีปัญหา หรือเคย มีเรื่องมีราวอะไรที่มันเก่าๆคาราคาซังทิ้งไว้นานแล้วไม่คิดว่ามันจะกลับมาอีกมันกลับมาได้นะครับ ปัญหาเก่าๆเรื่องคดีเก่าๆอะไรพวกนี้นะฮะ หรือเคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครคือมันจะมีเหตุให้ เรื่องเก่าๆสะท้อนย้อนกลับมาครับในช่วง 2-3 วันนี้นะฮะเพื่อนๆก็ตั้งรับดีๆนะมีสตินะครับในการตั้งรับ หรืออย่าไป ต่อความยาวสอความยืดนะฮะเพราะว่ามันมาแค่ 2-3 วันนะครับมันเฉี่ยวมาถ้าเราติดกับ เราก็จะ มีเรื่องวุ่นวายหลังจากนี้เป็นต้นไป แต่ถ้าเราทำเหมือนไม่เห็นนะฮะไม่ต้องใส่ใจมันนะฮะ เหมือนกับ เดินผ่าน ดวงวิญญาณนะฮะ เขาอาจจะมองเราถ้าเราไปทักเราไปตื่นตระหนกตกใจเราไปคุยด้วยบางทีเขาก็ จะเข้ามาหาเรานะฮะ เราก็เดินผ่านไปนะฮะเพราะว่า 2-3 วันนี้เพื่อนๆหนักแน่นนะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่วุ่นวายวุ่นวือไม่สบายใจแล้วดูแล้วมันไม่ใช่ปัญหาที่ เราจะแก้ก็ข้ามผ่านไปนะครับดีนะฮะใครจะหาเรื่องก็อย่าไปสนใจ เพราะเขาจะเป็นแค่ 2-3 วันนะฮะแต่ถ้าเราไปหาเขาหาเรื่องเราหาเรื่องตาม เราตอบโต้มันก็จะทะเลาะกันยาวนะฮะเห็นไหม แปลว่าช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์เราจะเจอการถูกขุดหลุมพรางนะครับให้ตกไปในเรื่องของอารมณ์นะครับ โมโหใครมาทำให้เรายั่วโมโหเรากระโดดตกหลุมพรางไป เราก็จะทะเลาะเบาะแว้งอารมณ์เสียหงุดหงิดง่าย โกรธหรือโมโหนะฮะหรือถ้า เรื่องของ จิตดิ่งหรืออารมณ์ซึมเศร้านะฮะ มันก็จะมีคนมา ทำให้เราจิตตกมีภาพให้เรารู้สึกไม่สบายใจมีเรื่องให้เราทุกข์ใจนะครับ มันก็กลายเป็นตกหลุมบ่อกับดักแห่งความซึมเศร้า 2-3 วันนี้ก็จะรู้สึกเหงาเศร้าไม่สบายใจอึดอัดใจไม่อยาก ได้ยินแบบนี้ไม่อยากให้เกิดอาการแบบนี้คือมันจะมีแบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมเพื่อนๆดูน่ากลัวเหมือนกันนะ อย่างที่บอกว่ามันเล่นเรื่องใจเรานะฮะมันเล่นเรื่องความคิดเรา มันจะปั่นความคิดเรามันจะปั่นให้ใจเราร้อนหรือใจเรา เหงาใจเราเศร้านะฮะนี่แหละนะครับ เห็นภาพนะ อันนี้เรารู้นะครับว่า สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นนะฮะมันก็จะ ผ่านมาผ่านไปนะฮะผมก็เลยมองว่าหลายอย่างใครที่มีจุดอ่อนนะจุดอ่อนในดวงนะครับ บางทีเราไม่มีจุดอ่อนบางคนบอกฉันไม่รู้เรื่องอะไรอันเนี้ยให้รู้เนี่ย 2-3 วันเนี้ย อะไรมันกระทบใจเรานะฮะเรื่องนั้นนะฮะมันมีดวงชะตามันจะหาจุดอ่อนเรา บางคนเป็นคนเซนซิทีฟนะครับ อยู่ๆเราก็ได้ยินนะบางคนแบบรักหมารักแมวนะ อยู่ๆก็ได้ยินหรือได้เห็นนะฮะ ข่าวหรือภาพอะไรที่แบบน่าเศร้าสลดใจทุกข์โอ้โหเนี่ยครับมันเล่นเราจิตตกได้นะฮะนี่เห็นไหมเป็นคน sensitive มันก็จะเจอเรื่องที่ sensitive นะฮะนี่ครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วง พฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยครับ ผมเลยต้อง รีบเอามา <laughs> มาเล่าให้ฟังนะฮะเอาตั้งแต่วันนี้เลยนะครับพฤหัสนี่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับมันมีอย่างนึงเพื่อนครับ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ไปอยู่ใน spark ในเรียกว่าในราศีธาตุน้ำนะครับ มันจะเกิดแรงกระตุ้นนะครับ ให้เราอยากถอนตัว จากความวุ่นวายด้วยนะ คือเบื่อคนเนี่ย2-3วันนี้เพื่อนๆจะเบื่อคน ไม่ค่อยอยากคุยกับคนไม่ค่อยอยากคุยกับใคร อยากคุยกับ สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราผูกพัน อยากคุยกับสิ่งที่เรารู้สึกแบบคุยแล้วสบายใจนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉะนั้นเพื่อนๆก็เตรียมตัวนะผมบอกว่า อารมณ์อยากอยู่คนเดียวอารมณ์อยากปลีกวิเวกถ้าเราทำได้ก็ทำนะฮะ อารมณ์อยากไปไหนมาไหนคนเดียวอะไรก็โอเคก็ได้ตามสะดวกนะฮะหรืออารมณ์อยากคุยกับคนที่เรารักเท่านั้นนะฮะหรืออยากจะ อะไรก็ตามนะฮะกับคนที่เราผูกพันเท่านั้นก็ได้นะฮะแต่ให้รู้ก่อน หรือว่าทำไมช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์ ถ้าอาการหรือความรู้สึกเราแปลกๆไม่เหมือนเดิมนะฮะ มันเป็นอิทธิพลนะฮะของดาวนะเราก็โทษดาวเลยนะครับ แต่ก็จริงๆนะฮะช่วง2-3วันเนี้ย ให้สังเกตดีๆนะฮะ คนรอบข้างเราจะไม่เหมือนเดิม คนรอบข้างเราจะมี ลักษณะเปลี่ยนไปนะฮะไม่ใช่แบบเพี้ยนไปใหญ่นะฮะเพียงแต่ว่า บางคนอาจจะมาหาเรื่องเรานะครับบางคนอาจจะเอาความทุกข์มาให้เราบางคนอาจจะอยู่ๆก็เฮฮาร่าเริงเป็นพิเศษ เนี่ย คนรอบข้างเรานะฮะบางอย่างจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะฮะมันจะมีอาการ ถูกอิทธิพลของดาวทำให้ความเซนซิทีฟหรือว่าจิตใจบางอย่างที่อยู่ข้างในมันออกมานะฮะนี่เดี๋ยวคอยสังเกตดูนะคนรอบข้างแล้วนะครับ การต่อมาครับ จริงๆนะฮะ มันเป็นเรื่องของจังหวะจันทร์ดับในราศีกรกฎนะฮะกรกฎมันคือดาวแห่งเรียกว่าตำแหน่งแห่งจิตใจนะครับฉะนั้น ให้สังเกตดีๆฮะ บางที อยู่ๆก็อยากร้องไห้นะครับเพื่อนๆเคยเป็นไหม อยู่ๆก็อยากร้องไห้ หรืออยู่ๆมีเหตุการณ์แปลกๆในชีวิตเช่นฝันแปลกๆอันเนี้ยเดี๋ยวพฤหัสศุกร์เสาร์นะฮะจะมีเหตุให้คนฝันแปลกๆกันเยอะนะให้สังเกตดูดีๆ อารมณ์อยู่ดีๆก็ อยากจะ ทำอะไรที่ยังไม่เคยทำมาก่อน หรืออยากจะออกนอกกรอบชีวิตนะฮะอยากทำอะไรที่แบบไม่เคยทำอยากทำนะฮะ เห็นไหมมันเป็นเหมือนกับ อะไรที่ถูกขังอยู่ในใจนะฮะมันพยายามจะระบายระเบิดออกมานะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแปลว่า ช่วงศุกร์พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ บางคนก็อาจจะอยากทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆ บางคนก็อยากจะ ไปในที่ที่เราไม่เคยไปหรืออยากไปมาก่อนอะไรเงี้ยคือมันจะมีเหตุการณ์ที่อยากออกนอกกรอบชีวิตนะครับ นี่ไหมคืออีกสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ เพื่อนๆลองพิจารณาไปเรื่อยๆนะวันพฤหัสศุกร์เสาร์นี้นะครับ อย่างที่บอกว่าอยู่ๆก็รู้สึกเศร้าฮะอยู่ๆอยากร้องไห้ก็มีนะฮะ อยู่ๆมันเหงาเหลือเกินเนี่ยนี่แหละอารมณ์นะครับบอกแล้วว่ามันเล่นกับอารมณ์เราฉะนั้นระมัดระวังดีๆนะในการดำเนินชีวิตนะ ช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์นะฮะแต่ถ้าเราเพื่อนๆจะมีอีกคนอีกประเภทหนึ่งคืออะไรไหมคือประเภทแบบ ไม่ต้องสนใจอะไรกับ เรื่องผ่านมาผ่านไปของชีวิตนะฮะ เขาก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยนะ มีแวบๆความเหงาทำงานดีกว่า มีความรู้สึกแบบเศร้าๆเอาอยู่ๆก็หาอะไรทำดีกว่านะครับบางคนรู้สึกกระจโมโหเอาไปออกกำลังกายเล่นกีฬาหรือว่านี่ครับคือคนบางกลุ่มเขา มีวิธีป้องกันหรือตั้งรับ อารมณ์ พิเศษที่เข้ามาแบบนี้ด้วย บุคลิกนิสัยเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะรับมือได้ง่ายนะฮะแต่ถ้าใครที่เป็นคนอารมณ์เซนซิทีฟอะไรคนที่เป็นคนที่แบบขี้เหงาหรือใครเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวนะครับ 2-3 วันนี้เจอรัวๆนะฮะเจอเรื่องอะไรที่ กระทบเรานะฮะกระทบใจเราเป็นพิเศษนะฮะนั่นแล้วผมมาเล่าให้ฟังเพราะว่าอะไรฮะไม่ใช่ว่าเราต้องเก่งนะเพียงแต่ว่า ถ้าเรา รู้สึกได้ว่าแฟนเราหรือลูกเรา หรือคนข้างตัวเรา ทำไม 2-3 วันนี้เขาเปลี่ยนไปทำไม2วันนี้เขา อารมณ์อาการหรือลักษณะบุคลิกต่างๆหรือนิสัยต่างๆมันไม่เหมือนเดิม เราต้องปลอบเขานะฮะเราต้องช่วยเขานะฮะหรืออาจจะพยายามเข้าใจเขาก็ได้นะฮะบางทีเราไม่เข้าใจแต่พยายามเข้าใจเขาก็ได้นะครับว่าอิทธิพลดาวมันทำให้ อารมณ์อาการลักษณะการพูดคุยอะไรต่างๆหรือว่าการแสดงออกเทียบกับเราที่มันอาจจะไม่เหมือนเดิม มันเป็นแค่ 2-3 วันนะฮะแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับนี่แหละเรารู้ดวงหรือดาวรู้ดาวเนี่ยเพื่อให้เราเข้าใจชีวิตว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ฉะนั้น 2-3 วันนี้อย่าถือสาความใครนะ ไม่งั้นเราจะเสียใจนะครับบางคนทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีเหตุให้ทะเลาะแรงๆกับแฟน ตัดขาดเลิกลาหย่าร้างกันก็มีนะฮะในลักษณะมุมดาวหรือ วันที่มีพระจันทร์ดับแบบนี้นะครับ ฉะนั้นพฤหัสศุกร์เสาร์ ถ้าทะเลาะกันระวังขาดกันยาวนะ หรือกลายเป็นแบบเลิกจากความเป็นแฟนกันเป็นเพื่อนเฉยๆ เนี่ยครับฉะนั้นเราอย่าติดกับดัก ในเรื่องอารมณ์นะครับจากนี้นะฮะ มันง่ายๆ 2-3 วันเองนะฮะเดี๋ยวสักพักดาวพระจันทร์เขาขยับย้าย อิทธิพลต่างๆของจันทร์ดับของอมาวสีมันก็จะเบาบางจางลงนะครับ เรื่องอะไรที่แบบแรงๆมันจะเบาลง หรืออารมณ์เซนซิทีฟมันจะอยู่ๆมันก็เริ่มแข็งๆขึ้นเฉยเลยนี่ครับมันก็ดีอย่างนี้นะฮะ ก็โอเคต้องระวังนะครับทีนี้ดูต่อครับ มันมีดาวอีกอย่างนึงฮะพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะมันจะมีเรื่องของ คำพูดคำสัญญา ต้องบอกว่าช่วงจากนี้ไปนะครับ เราอยากจะ แก้ปัญหา มันจะมีอารมณ์ของการ อยากจะกลับไปแก้ปัญหานะครับบางทีบางเพื่อนอาจจะเคยทะเลาะกับใครนะฮะอยากจะกลับไปง้อขอคืนดีก็มี หรือบางทีเพื่อนอาจจะ เคย คาใจเรื่องอะไรกับใครนะฮะกลับไปเคลียร์ใจ อารมณ์แบบนี้ดีนะและแถมทำได้นะ เพื่อนอยากจะกลับไปง้อขอคืนดีเพื่อนสนิทแฟนหัวหน้าลูกน้องนะฮะ แปลว่าอะไรแปลว่าเหมาะกันเป็นวันเคลียร์ใจนะ เคลียร์รู้ความรู้สึกเคลียร์อารมณ์มันจะเปิดใจเราจะเข้าใจระหว่างกันและกันได้มากขึ้นมันก็มีโอกาสที่กลับมาคืนดีกันนะฮะฉะนั้นใครที่ ช่วงจากนี้นะครับอยากจะ คุยกับใครเป็นพิเศษโอเคก็คุยได้นะครับ จริงๆโดยทั่วไปนะฮะวันอมาวสีวันจันทร์ดับเขาบอกอารมณ์กิเลสมันจะออกมาเยอะ เขาเลยให้ทำอะไรไหมครับเขาเลยให้ สวดมนต์นะครับมีโอกาสบางคนชอบสวดมนต์ก็โอเคสวดมนต์ครับ บางคนชอบนั่งสมาธิโอเคก็ทำได้ บางคนไม่ชอบสักอย่างนะฮะก็ให้เตรียมอารมณ์ มันก็ต้องทำสักอย่างเนาะเพราะว่าดาวมันจะกระตุ้นให้ เราอารมณ์เสียง่ายให้เรา เครียดง่ายให้เรา sensitive มากหรือ sensitive บ่อย sensitive ง่าย หรือทำให้เราโมโหก็ระเบิดตูมง่าย หรือทำให้เรา รู้สึกจิตดิ่งหรือถ้าซึมเศร้าก็จะซึมเศร้าลงดิ่งแรง ได้ง่ายนะครับเห็นไหมฉะนั้นเขาก็เลยให้หาวิธีไงแหละเมื่อเรารู้ดวงชะตาว่าโอเคเดี๋ยวพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ย อารมณ์เหล่านี้มันจะเข้ามาหรือมันจะเผลอเข้ามาบางทีเรามาจับจ้องมันไม่เจอนะไม่เกิดนะ แต่ ทำงานไปทำงานมาอยู่มีเหตุอะไรเข้ามานะฮะกระทบใจกระทบกายจิตตกเศร้า ลืมไปว่ามันเป็นวันพฤหัสศุกร์เสาร์ที่ต้องระวังจิตใจเห็นไหมฉะนั้นนี่ครับ เตือนตัวเองแล้วก็ระวังสิ่งรอบข้างดีๆเพราะว่า มันเป็นวันที่อะไรๆก็ตามมันจะเร่งงาน ความรู้สึกเราจริงๆมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องการย้อนอดีตนะครับในช่วงนี้มันจะเป็น ช่วง 2-3 วันนี้ครับเป็นวันที่เราชอบทำอะไรเก่าๆอยากฟังเพลงเก่าๆนะครับ อยากจะดูหนังที่เคยดูมาก่อนหนังเก่านะฮะ หรือบางทีอยากจะ เอารูปเก่าๆความทรงจำเก่าๆอะไรมาดูอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นช่วงของการได้ย้อนอดีตบางทีได้เจอเพื่อนเก่าได้ไปที่ที่เราไม่ได้ไปมานานอะไรเงี้ยคือมันจะมีเหตุการณ์เหล่านี้นะครับในช่วงนี้บ่อย ก็ให้รู้ว่า ในช่วงนี้นะครับมันเหมือนการย้อนอดีต เราจะกลับไปเจอสิ่งเก่าๆจะไประลึกถึงเรื่องเก่าๆนึกถึงคนที่จากไปแล้วนะฮะเป็นญาติพี่น้องพ่อคุณแม่อะไรกันนะแล้วแต่นะครับแต่ว่ามันจะมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ก็หาวิธีนะครับในการป้องกันหาวิธีทำให้มันยุ่งๆไม่ได้มันก็จะได้ ไม่ต้องคิดเลยมากหรือหาวิธีทำให้ใจเราเข้มแข็งแข็งแรงนะฮะ รู้ระหว่างที่เราอารมณ์แบบนี้เกิดก็รู้แล้วกันอ่ะโอเคมาละอารมณ์โมโหอ่ะเดี๋ยวเราจะได้วางซะอ่ะอารมณ์มาละอารมณ์ ที่หงุดหงิดไม่พอใจใครอ่ะโอเควางไว้คุยกับคนที่เราอารมณ์เสียต่อ เนี่ยฮะคือเรารู้แล้วก็หาวิธีแก้วิธีป้องกันเอานะฮะ โอเคนะครับนี่ฮะผมเลยมองว่าพฤหัสศุกร์เสาร์3วันนี้นะครับ ทำอะไรที่มีความสุขก็ได้ อยู่กับคนที่ทำให้เรามีความสุขก็ได้ ทำกิจกรรมอะไรที่ยุ่งยุ่งวุ่นหรือว่าทำอะไรที่แบบเวลามันหมดไวจังเนาะก็ได้ หรือบางทีนะฮะจะทำอะไรที่มีความสุขเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับบางคนมีความชอบแตกต่างกันก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ แต่ช่วงนี้เวลาช็อปหรือซื้อเนี่ยมันจะโดนล่อด้วยกิเลสได้ง่ายคือเลยไหมฮะ จะเป็น3วันแห่งการช็อปกระจายนะครับ เราจะเจอของที่ถูกใจลดราคาด้วยนะฮะมันจะ ใจเราจะต่อต้านกัน ซื้อไม่ซื้อดีเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเจอฮะพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ย3วันนี้ครับ เราจะช็อป กระจายใช้หนักหน่วงนะครับเพราะว่าเรามันจะเจอมันจะเล่นกับอารมณ์เรื่องของการกระตุ้นความอยากอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ว่าต้องเศร้าต้องเหงาต้องอะไรไม่ครับ มันกระตุ้นเรื่องความอยากด้วยนะ อยากซื้อไหมราคาเท่านี้นะฮะลดราคา 25% 30% อยากซื้อไหมครับในสิ่งที่เราก็อยากหามานานแล้วตอนนี้เงินเข้าพอดีแล้วพอเงินจะซื้อได้นะครับมันจะมีเรื่องกระตุ้นอารมณ์ในการ ที่จะช็อปที่ใช้หนักหน่วงแปลว่ามันจะใช้ตังค์เยอะนะ เผื่อหน่อยนะครับมันจะซื้อมาเฉยเลยนะฮะไม่คิดว่าจะซื้อเฉยเลยเอากลับมานั่งอยู่บ้านมองซื้อทำไมนะฮะอะไรเงี้ยคือมันจะติดกับการตลาดได้ง่าย โอเคนะ คนจะเล่นเรื่องอารมณ์เราได้ง่ายใครเป็นข้อพ่อค้าแม่ขายนะครับโอ้โหช่วงนี้ถ้าทำการตลาดนี่ งานเงินเข้านะ ก็เรียกว่าแต่ต้องถูกต้องแล้วก็สุจริตนะ เงินจะเข้านะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เรื่องราวประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะฮะใน ช่วง 2-3 วันนี้ใจคอหนักแน่นใจเย็นๆอย่าคิดมากคิดอะไรไม่ออกให้คิดดีไว้ก่อน หาอะไรที่มีความสุขทำหรือหายุ่งยุ่งทำ อยู่ใกล้กับคนที่มีพลังงานบวกไว้นะฮะใครที่มีพลังงานลบเราห่างๆไว้นะครับ โอเคครับมีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็เข้มแข็งแข็งแรงนะครับ ผมลืมบอกไป วันก่อนดูหนังนะฮะ กลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะฮะไม่ได้ดูนานแล้วนะฮะเรื่องเปรตอาบัตินะครับ เพื่อนๆเคยดูไหมผมว่าน่าจะเคยดูกันเยอะนะมันหนังตั้ง10 กว่าปีแล้วนะฮะ เป็นหนังเกี่ยวกับเปรตนะฮะ คงไม่ต้องเล่าเนาะแต่เล่าให้ฟังว่า เขาเขียนบทดีนะ เขามีที่มาที่ไปนะฮะ พระกับผี ผีก็ไม่ได้แบบน่ากลัวต้องมาหลอกหลอนแต่เขามีเหตุผลถึงการเป็นเปรตอะไรเงี้ยนะครับ บทก็ดีนะผมว่าคนไทยถ้าเขียนบทดีๆ มันน่าดูนะฮะแล้วทำเอฟเฟกต์เปรตก็ดูน่ากลัวดีนะฮะ เหมือนกับสมัยก่อนคือไม้เครื่องมือมันคงจะน้อยกว่าตอนนี้นะฮะแต่ทำดูน่ากลัวนะ แล้วมันสอนอะไรเรามากกว่าที่จะเป็นหนังผีนะครับมันสอนเรื่อง ของการทำถูกทำผิดอะไรควรไม่ควรแล้วก็สอนเรื่องบาปบุญคุณโทษดีเหมือนกันนะ ลองเอาไปดูฮะมันไม่หนังใครที่ไม่เคยดูดูได้ฮะมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะฮะบางทีมันชอบมีเสียง ตุ้งแช่ขึ้นมานะก็มีบ้างนะฮะแต่ว่ามันเป็นหนังที่ ให้อะไร หลังจากดูเสร็จดูจบนะฮะบางทีคนก็ช่วงนี้เขาดูกันเยอะเพราะว่ามันเหมือนกับ ไปเทียบเคียงนะฮะกับเหตุการณ์นะฮะในเรื่องศาสนา ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับเขาก็เลยดูกันด้วยนะครับ ไม่ได้ดูนานแล้วกลับมาดูยังจำคล้ายๆคาออก ดูแล้วพอจำได้นะครับโอเคนะครับ ก็มีความสุขมากนะฮะกับการใช้ชีวิตอย่างนี้ไปครับดูแลอารมณ์และจิตใจนะไม่ใช่แค่เรานะ แฟนเรานะฮะบุการีเรานะฮะลูกเรานะครับ นี่แหละใครที่มีสัตว์เลี้ยงช่วงนี้สัตว์เลี้ยงจะเกรี้ยวกราดสัตว์เลี้ยงจะซนวิ่งเด้งกระจายนะฮะคือเขาก็โดนเซนซิทีฟเขาก็จะเจออะไรที่กระตุ้นอารมณ์เขาด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ